สวัสดีครับผม พบกับคลื่นดักนกดักไก่ นะครับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว ครุนดักนกเขานะครับผม หรือบ่วงดักนกเขานะครับผม ทางค่ายเราก็มีอยู่2โทนสีนะครับผม สีใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งหรือสีเขียวลายพรางทหารนะครับผม นะครับผม มาชมรายละเอียดกันได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นสี ใบหญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับ ครับ ครับผม เป็นสีนะครับพันหลักนะครับผม พันหลักสีใบไผ่แห้งหรือใบหญ้าแห้งนะครับ นะครับผม บ่วงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ2นิ้วนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับผมสาย PE ห่วงทองเหลืองนะครับผม หลักจะเป็นหลักสแตนเลสนะครับผม หลักสแตนเลสยาว 2.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คือสีใบไผ่แห้งนะครับใบไผ่แห้งหรือใบหญ้าแห้งนะครับผม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พันหลักด้วยสีเขียวลายพรางทหารนะครับผม ตัวนี้นะครับ เขียวลายพรางทหารเดี๋ยวครับจัดก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ มันเล็กนะครับมันเล็กกระทัดรัดนะครับมันเลยจับหยิบอะไรลำบากหน่อยนะครับผม นี่ครับจะประมาณนี้นะครับสีลายพรางทหารนะครับ พันหลักด้วยสีลายพรางทหารนะครับผม รายละเอียดเท่ากันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย PE นะครับหลักสเตนเลสนะครับยาว 2.5 นิ้วนะครับผม นี่คือประมาณนี้นะครับไอ้พันหลักด้วยลายพรางทหารนะครับ สีนี้ก็ขายดีนะครับผม รองจากสีน้ำตาลนะครับ นะครับตัวนี้ก็ขายดีนะครับ ท่านไหนจะเอากี่หลักกี่บ่วงก็โทรมาสอบถามก่อนได้ครับผม เราก็จะเข้า นะครับเข้าสายเมนนะครับ เข้าสายหลักแล้วก็ใส่รังเก็บให้ท่านแบบนี้นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับผม มันมีตั้งแต่15หลัก19หลัก21หลัก25หลักนะครับผม ท่านไหน สนใจ กี่หลักกี่บ่วงนะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ15หลักนะครับ290นะครับ25หลัก450นะครับผมแล้วจะมีอยู่เซตหนึ่งครับมี19หลักนะครับ19หลักนี้390นะ19หลัก390แต่ท่านไหนเอา3ผืน 1,000 บาทเลยนะครับผม19หลักนะครับ19หลัก390นะครับถ้าเอา3ผืน 1,000 บาทนะครับมีเก็บปลายทางนะครับผม นะครับผม นอกเหนือจากนี้ก็โทรเข้ามาได้ครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม นะครับผม เราก็จะเข้าเชือกเข้าหลัก แล้วก็พร้อมมาเก็บให้ท่านแบบนี้นะครับ สั่งมาได้ครับผม พวกตะกั่วก็มีนะครับ พวกตะกั่วเชือกผูกขา หลักนะครับ แล้วก็ถุงเชลยแล้วก็มีนะครับผมถุงเชลยก็มีให้นะมีนะครับผม ถุงเชลยแล้วก็มีนะครับ ถุงเชลยก็มีครับตอนนี้มีโทนเดียวนะครับโทนอะไรโทนเขียวนะครับ โทนเขียวลายพรางทหารนะครับไอถุงเชลยนะครับผม ตัวนี้ยังดีอย่างหนึ่งครับ ใส่แล้วนกไม่ค่อยดิ้นแรงนะครับขนไม่หลุดนะครับผม นะครับ ถ้าท่านไหน อยากได้กี่บ่วงกี่หลักก็โทรมาได้ครับผมจะประมาณนี้นะครับผม เข้าหลังเก็บ เข้าเชือกนะครับ หรือท่านไหนที่จะเอาไปเข้าหลักเองก็ได้นะครับ เข้าหลักเองนะครับผม นี่ครับ เราทำเรื่อยๆนะครับผมเราทำพันหลัก มัดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าท่านไหนมี หลักอยู่แล้วก็ สั่งตัวนี้ไปเข้าหลักเองก็ได้นะครับผม นี่เข้าเราปั่นใส่ห่วงเรียบร้อยนะครับผมหรือท่านไหนที่มีอยู่แล้วแต่มันหงิกมันงอนะครับผมสั่งตัวนี้เข้าไปซ่อมนะครับ เอาไปซ่อมไอ้บ่วงที่มันหงิกมันงอได้เลยนะครับผม แบบนี้เราก็จำหน่ายให้นะครับแบบนี้เราก็ทำจำหน่ายให้นะครับผม นะครับผม แบบนี้เราก็ทำจำหน่ายให้เข้าหลอกเองนะครับหรือท่านมีแล้วก็เอาไปซ่อมได้นะครับ นะครับผม โทรสอบถามก่อนได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อมีสินค้าอะไรดีๆใหม่ๆมาให้ท่านเลือก ดูเลือกชมนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ